ประวัติหลวงพ่อโฉมวัดตาคลีใหญ่ นครสวรรค์ หลวงพ่อโฉม ท่านเป็นอดีตพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าแห่งเมืองสีแคว ร่วมสมัยเดียวกันกับหลวงพ่อทองวัดเขากบ หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลือง หลวงพ่อเทศวัดสะทะเล และอื่นๆ ตามประวัติเดิมท่านเกิดปี 2378 ช่วงสมัยรัชกาลที่ 3 น่าเสียดายที่คนสมัยนั้นไม่ได้จดบันทึกประวัติท่านไว้มาก รู้เพียงว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ยุคเก่า เป็นสหายธรรมกับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า และหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน แต่ท่านแก่กว่าหลวงปู่สุขแต่อ่อนกว่าหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อโฉม ท่านเป็นพระบ้านนอก เก่งแบบเงียบเชียบ คนทั่วไปไม่สามารถรู้ได้ แต่จะปิดบังผู้ทรงฌานสมาบัติไม่ได้ ท่านทรงคุณธรรมทั้งทางด้านคันธธุระ และวิปัสสนาธุระทั้งยังเรืองอาคม อักขระวิธีปลุกเสกเลขยันต์ได้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ถึงขนาดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ และหลวงพ่อใหญ่วัดระนาม ก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ท่าน สันนิษฐานกันว่าท่านได้สอนลูกศิษย์สองรูปนี้ถึงขนาดหมดไส้หมดพุงกันเลยทีเดียว ในปี 2453 หลวงพ่อเดิมได้มีฎีกานิมนต์ในสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เจริญอิศรางกูร ณ อยุธยา ให้ร่วมปลุกเสกพระวัดระฆังหลังค้อน หลวงพ่อเดิมท่านเป็นหนึ่งใน 60 รูปที่โดนฎีกา ขณะนั้นหลวงพ่อเดิมบวชได้ 25 พรรษา แสดงถึงความเชี่ยวชาญและแตกฉาน ในด้านวิชาอาคมจึงได้รับความไว้วางใจจากเบื้องบนจึงมีคำสั่งมา ซึ่งในชุด 60 รูปนี้แต่ละองค์นั้นหนาวเย็นเยือกทั้งนั้น ส่วนหลวงพ่อใหญ่วัดระนาม นั้นท่านก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าคณะจังหวัดตั้งแต่ยังหนุ่ม เป็นเจ้าอาวาสวัดระนามได้เพียงพรรษาที่ 3 เท่านั้นในสมัยนั้น พระภูธรนั้นท่านไม่ได้ตำแหน่งเพราะเก่งปริยัติธรรมเท่านั้น ท่านได้เพราะท่านทรงคุณธรรมพิเศษมีความดีมากเป็นที่เคารพอย่างกว้างขวางและเป็นที่ยำเกรงบารมีของสงฆ์ด้วยกันรู้ถึงพระกันในหลวงจึงโปรดเกล้าแต่งตั้งด้วยพระองค์เอง หลวงพ่อใหญ่ก็เป็นหนึ่งในนั้น เมื่อรู้ความดีลูกศิษย์ทั้งสองถึงเพียงนี้แล้วก็ต้องสัมพันธ์ถึงอาจารย์ลูกศิษย์จะดีไม่ได้ถ้าอาจารย์ไม่ดีเสียก่อน เพื่อเป็นการยกย่องและระลึกถึงบุญคุณครูอาจารย์ยุคก่อน ซึ่งนับวันประวัติจะลางเลือนไปทุกที ไม่มีที่มาไม่มีผู้จดบันทึก น่าเสียดายหากประวัติเหล่านี้ได้หายไปในยุคปัจจุบัน หลวงพ่อโฉม ท่านมีเหรียญที่สร้างเป็นที่ระลึกในงานหล่อรูปเหมือนท่านในปี 2458 เหรียญของท่านนั้นมีคนรู้จักน้อย หายากไม่มีเปลี่ยนมือในตลาดกันง่ายๆของไม่มีหมุนเวียนราคาจึงไม่หวือหวาเหมือนเหรียญยุคปัจจุบัน เหรียญนี้สร้างในคราวฉลองอายุ 80 ปีของท่านในสมัย 2458 ถ้าไม่มีเจ้านายหรือคหบดีหรือเศรษฐี ไม่สามารถสร้างเหรียญได้ง่ายๆจะต้องมีคนเคารพศรัทธาท่านมากๆด้วย จึงเป็นทุนรอนในการสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาได้ เพราะต้องปั๊มในพระนครเท่านั้น ตอนนั้นอำเภอตาคลีอยู่ตรงไหนยังไม่มีใครรู้เลย ท่านต้องเก่งขนาดหนักเลยในยุคนั้น และเหรียญรุ่นนี้เองก็เป็นเหรียญปั๊มยุคแรกๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ อีกทั้งยังมีรูปหล่อโบราณหลวงพ่อโฉม อีกหนึ่งพิมพ์ สร้างหลังปี 2475 รุ่นแรกลักษณะเนื้อจะเป็นทองผสมผิวพรายเงิน การแกะพิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์ ชาวบ้านมักเรียกว่า รูปหล่อหน้าลิง สูงประมาณ 2.8 เซนฐานกว้างประมาณ 1.5 เซน ถ้าจะกล่าวถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ก็คงจะบรรยายได้ไม่รู้จบแต่ถ้าจะยกตัวอย่างให้ทราบไว้ก็คือ แม้แต่หลวงพ่อโอดวัดจันเสนก็ยังได้อาราธนาพระรูปหล่อรุ่นแรกนี้ติดย่ามไปกับท่านด้วยเสมอ พระอาจารย์ลี เจ้าอาวาสวัดตาคลีใหญ่ ได้มอบ พระหล่อโบราณหลวงพ่อโฉม นี้ให้แก่หลวงพ่อโอด หลวงพ่อโอด ท่านได้เอ่ยกับท่านอาจารย์ลีว่า พระชุดนี้ดีมากนะ หลังจากนั้นพระชุดนี้ก็มีอยู่ในย่ามหลวงพ่อโอดตลอด แม้ขณะที่หลวงพ่อโอดท่านละสังขาร ภายในย่ามของท่านก็ยังมีพระรุ่นนี้ติดอยู่ในย่ามของท่านเสมอเลย ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์ของหลวงพ่อโอด